ผู้ใหญ่ทำไงอ่ะ เขื่อนก็ยังเอาไม่อยู่เลย ฮะ เขื่อนเอาไม่อยู่อ่ะ ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วทำไงดี อุ้ยขนาดน้ำตรงนี้ ผู้ใหญ่น้ำตรงนี้ยังท่วมไม่นี่เลยอ่ะ ผู้ใหญ่เอ้าใครกินหมากไหม มีใครจะกินหมากไหม มีคนแก่แถวแถวนี้ไหมจะกินหมากไหม ผู้ใหญ่สำรวจ ผู้ใหญ่สำรวจน่าดู เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใหญ่ อันนู้นไม่ใช่พื้นที่เรา ผู้ใหญ่ เอา หาอะไร หลุดอีกอะ ลมนี่ก็ หลุดไปแล้ว ผู้ใหญ่คะ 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 ทางนั้นไม่ใช่พื้นที่เราค่ะ ผู้ใหญ่ต้องมาดูฝั่งนี้ค่ะ ตายห่า โอ้โห พื้นที่ของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะพื้นที่เรา พริกน้ำก็ท่วม ต้นมะละกอน้ำก็ท่วมนะคะ เอาไม่อยู่เลยค่ะ ชั่วโมงเดียวจริงๆ ตอนนี้ก็ตกชั่วโมงใหม่แล้วชั่วโมงที่สอง ผู้ใหญ่ กลับลูก อุ้ยไม่ใช่ เขาเป็นผู้ใหญ่เราจะไปเรียกลูกก็ไม่ได้เขาตรวจสอบ โอ้โหตรงนี้มันสวยมาก Google Google ครับ ไปลูกไปไปดูน้ำตรงนู้นลูกไป เร็ว มันไม่ใช่พื้นที่เรา มันเป็นพื้นที่ของคนอื่นเขา มันสวยจริงๆเลยตรงนี้สวยมาก สวยงาม น้ำมันเยอะมากเลยนะเนี่ย ตกแป๊บเดียวเองอะ ดูดิ ดู Google อุ้ยยุงยุงยุง Google ยุง ไปเหอะฟ้าร้องแล้วแม่กลัวฟ้าลูกปะ อุ้ย ยุงก็เยอะ ตากฝนทำไมอะลูก คิดอะไรไม่ออกนั่งตากฝน ฮะ เกินเอ้ย อู้ยยุงไปเถอะ ไปเรามาดูพื้นที่ของเราดีกว่าลูกมา หนู เรามาดูพื้นที่ของเราดีกว่า มาแก้ปัญหากันดีกว่าว่าจะเอายังไง เร็ว เร็วครับ เร็วครับ ไปแล้วครับ อุ้ยตกใจนึกว่างู โอ้น้ำมันไอ้นี่เลยนะเนี่ย ขนาดเขากั้นไว้มันยังไม่เอาไม่อยู่เลยอะ ขอบคุณ นี่แน่ ดูสิ ตกเยอะมาก อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอ้าวเมื่อกี้ยังไม่มี หมากหล่นเยอะขนาดนี้แล้วเมื่อกี้ไม่มีทำไมหล่นเยอะ โอ้ เกิน เกิน ว้าย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรมาจากไหนอะ หืงูหรือจระเข้ เมื่อกี้งูหรือจระเข้ เขื่อนยังเอาไม่อยู่เลยครับ เขื่อนเอาไม่อยู่นะครับ เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะงูหรืออะไรแล้วเป็นจะข้ามไปไงอ่ะ ต้องรอให้พวกไอ้เกิลมันมาก่อน เกิล เมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้ลูก หนู แม่จะไปไงอ่ะ ยังก่อน ไม่รอกันเลยอ่ะตรงไหนไอ้นี่เนี่ย อุ้ย อุ้ยกูกลัวเป็นห่วงกล้องมากเลยนะเนี่ย เป็นห่วงกล้องมากเลย อุ้ยเป็นหวัดแล้วลูก อ้าวรองเท้าแม่หาย เกิน รองเท้าแม่ทำไมเหลือข้างเดียว ไปใส่วะ ปะโถ หนูลอยลอยไปพูนลอยไปพูน โอ้ตาย เหลือข้างเดียว เดี๋ยวเอารองเท้าข้างก่อน ข้างหนึ่งลอยไปพูน พอดูน้ำเสร็จแล้วไม่สนใจแล้ว Google ไปเล่นน้ำต่อ เมื่อประมาณชั่วโมงกว่าๆก่อนหน้านี้ถ่ายดอกบัวตรงนี้สวยมาก ถ่ายดอกบัวนี้สวยมาก รองเท้าหายครับ เดินรองเท้าข้างเดียวครับผม โอ้ ลอยละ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 ลอย เกินไปคาบรองเท้าแม่มาเด้ ค่ะเดี๋ยวปุ๊กขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า